อัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นและค่าเงินตัวที่แข็งตัว Bitcoin จะยังคงยืนหยัดบนจุดสูงสุดได้อีกหรือไม่ เมื่อกระแสใหม่กำลังมา วัฏจักรใหม่ก็กำลังเริ่มต้นขึ้น ออตคอยจะสามารถสร้างความสำเร็จต่อเนื่องได้หรือเปล่า กลยุทธ์ Bitcoin จับคู่กับนโยบายการลดภาษี ทรัมป์จะสามารถสร้างปรากฏการณ์คริปโตครั้งใหม่ได้หรือไม่ อีลอน มัสก์เผย ไบเดนอาจอภัยโทษให้กับ SBF ผลักดัน เอฟ ที ที ให้พุ่งสูงขึ้นในช่วงสั้นๆ คู่สามีภรรยาสุดแสบเปิดศึกกับกรมสรรพากรสหรัฐ จุดชนวนการเก็บภาษีรางวัลจากการเดิมพัน ความขัดแย้งเรื่องภาษีรางวัล staking เริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้น การเก็บภาษีรางวัลจากการ staking ในคริปโตจุดกระแสการถกเถียงกันดุเดือดว่าใครจะเป็นผู้ชนะในคดีภาษีเทซอสจำนวน แปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญนี้ จากผู้พิทักษ์สู่ผู้นำฮ่องกงจะเขียนบทใหม่ของ stablecoin ได้อย่างไร กฎหมาย stablecoin ฉบับใหม่ในฮ่องกงจะเป็นแรงผลักดันให้เกิดนวัตกรรม หรือจะเป็นภาระด้านกฎระเบียบกันแน่ ใช้คริปโตเพื่อกำหนดโลกใหม่ ค้นพบเคล็ดลับการสร้างความมั่งคั่งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วมาค่อยๆพัฒนาความมั่งคั่งของคุณไปพร้อมกัน วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม มาพบกับช่องภาษาไทยของ BitcoinTV กับผมเจฟผู้ดำเนินรายการในวันนี้ ก่อนอื่นเรามาดูข่าวสารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในวงการคริปโต โดยมีผู้สนับสนุนหลักคือ เอ็ม เอฟ ที Your Talent Our Investment Unlimited Gains Bitcoin ครับยังคงมีความผันผวนอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันราคาลดลงมาอยู่ที่ราวๆ เก้าหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ ถึงแม้จะมีข่าวดีมากมายครับในช่วงที่ผ่านมา แต่ในสัปดาห์หน้าเราอาจจะต้องเผชิญกับความเสี่ยงจากการปรับตัวลง ตามสถานการณ์เศรษฐกิจโดยรวมครับ เฟดได้ลดอัตราดอกเบี้ยลง สาม ครั้งติดกัน เหลือเพียงแค่ สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สภาพแวดล้อมทางการเงินครับยังคงตึงตัวอยู่ ข้อมูลจาก Truflation ได้แสดงให้เห็นดัชนีเงินเฟ้อของสหรัฐพุ่งสูงขึ้นอีกครั้งครับ โดยอัตราเงินเฟ้อรวมอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ และเงินเฟ้อในภาคบริการสาธารณะเพิ่มขึ้นถึง แปดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมื่อมองไปที่การกระจายของเงินทุน ราคาบิตคอยน์ครับยังล่าช้ากว่าการเปลี่ยนแปลงของอุปทาน เงินทั่วโลกประมาณ เจ็ดสิบ วัน ขณะนี้อุปทานเงินทั่วโลกลดลงราวๆ สี่ ล้านล้านดอลลาร์ หลังจากการทำสถิติสูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งอาจกดดันราคาบิตคอยน์ให้ลดลงไปถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ แม้ว่าจะมีโอกาสลดลงครับในระยะสั้น แต่แนวโน้มที่ในระยะยาวยังคงอยู่ และอาจจะเป็นโอกาสดีครับในการเข้ามาลงทุน แม้ว่า Bitcoin จะเผชิญกับแรงกดดันด้านราคาที่ลดลง แต่ปัจจัยการสนับสนุนที่ทำให้ Bitcoin เพิ่มขึ้นยังคงมีอยู่มากมาย และหลายคนยังคงเชื่อมั่นในแนวโน้มขาขึ้น จากข้อมูลการถือครองของสถาบันและรัฐบาล แสดงให้เห็นว่า อี ที เอฟ รัฐบาลและ MicroStrategy ยังถือครอง Bitcoin อยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของตลาด เพิ่มขึ้นจาก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีที่ผ่านมาเป็น สอง เท่า ในการวัดมูลค่าตลาดโดยใช้ดัชนี เอ็ม วี อาร์ วี ซี ปัจจุบันดัชนี เอ็ม วี อาร์ วี ซี อยู่ที่ สองจุดแปดสี่ ซึ่งต่ำกว่าระดับอ้างอิงในประวัติศาสตร์ที่ สามจุดเจ็ด โดยดัชนีนี้อยู่ในช่วง ศูนย์ถึงสาม แสดงว่าสถานะของตลาดยังคงอยู่ในสภาพที่ดี ไม่มีสัญญาณของการร้อนเกินไปหรือต่ำจนเกินไป และสินทรัพย์นี้ยังคงมีพื้นที่สำหรับการเพิ่มขึ้น Bitcoin ยังคงเป็นสินทรัพย์ที่ประเมินค่าต่ำ นอกจากนี้จำนวน Bitcoin ในตลาดหมุนเวียนได้ลดลงไปอยู่ที่ระดับต่ำสุดที่ สองจุดส สองสี่ ล้านเหรียญ โดยมีแนวโน้มการฝากเงินในกระเป๋าเงินส่วนตัวมากขึ้น ซึ่งแสดงให้เห็นว่านักลงทุนจำนวนมากกำลังเก็บบิตคอยน์ในกระเป๋าเงินของตัวเอง และอุปทานที่ลดลงนี้อาจช่วยผลักดันราคาบิตคอยน์ให้เพิ่มให้เพิ่มสูงขึ้นได้ในอนาคต ท่ามกลางตลาดบิตคอยน์ที่ค่อนข้างนิ่ง ออลคอยน์ได้ค่อยๆขึ้นมาอย่างเงียบๆ และเข้าสู่รอบใหม่ของการฟื้นตัวที่เรียกว่า Super Cycle โดยการทำรายได้จากค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมของ Pump Fun ได้เกิน หกสิบ ล้านดอลลาร์เป็นเดือนที่ สอง ติดต่อกัน และกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วครับ ซึ่งเป็นหลักฐานที่ชัดเจนของแนวโน้มนี้ ในประวัติศาสตร์ สิบสอง เดือนหลังจากการเลือกตั้งของสหรัฐ มักเป็นช่วงเวลาที่สินทรัพย์คริปโตมีผลตอบแทนที่ดีมาก โดยวัฏจักรเหรียญทางเลือกครั้งใหญ่ล่าสุดเริ่มต้นในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด และทำจุดสูงสุดในเดือนพฤศจิกายนของปีเดียวกัน หากย้อนกลับไปอีกครับ วัฏจักรที่เริ่มต้นในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเจ็ด ก็ได้ทำจุดสูงสุดในเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด ปรากฏการณ์นี้ครับมักจะถูกตีความว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในความรู้สึกของตลาดหลังการเลือกตั้ง จากความเชื่อมั่นไปสู่ความเสี่ยงครับ ซึ่งทำให้เกิดการไหลเข้าของเงินทุนจากนักลงทุนรายย่อยในสินทรัพย์คริปโต โดยนักลงทุนรายย่อยครับมักจะชอบเหรียญที่มีความเสี่ยงสูง และมีมูลค่าเล็กกว่าตลาด หากรูปแบบประวัติศาสตร์นี้ยังคงเป็นจริง วัฏจักรการเติบโตของ Altcoin น่าอาจจะเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น โปรดกดไลค์กดติดตามเพื่อรับข้อมูลอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองขุดในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิก และรับเคล็ดลับความมั่งคั่ง ได้ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ หลังจากการเลือกตั้งในปีนี้ครับท่าทีของทรัมป์ต่อคริปโตเคอเรนซีได้พลิกผันไปอย่างสิ้นเชิง ซึ่งแตกต่างอย่างมากครับจากท่าทีของเขาในระหว่างการดำรงตำแหน่งในสมัยแรก ลูกชายคนที่สองของเขาอย่างเอริกทรัมป์ได้เปิดเผยครับว่าหลังจากการก่อจลาจลในรัฐสภาเมื่อวันที่ หก มกราคมคริปโตเคอเรนซีก็ได้กลายเป็นเส้นทางชีวิตเส้นทางเศรษฐกิจใหม่ของครอบครัวทรัมป์ในเวลานั้นครับธนาคารใหญ่และบริษัทต่างๆ ได้ตัดความสัมพันธ์กับทรัมป์และพันธมิตรของเขา ซึ่งทำให้พวกเขาครับตระหนักถึงศักยภาพของคริปโตเคอเรนซีและต้องยอมรับว่าทรัมป์ได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมาก
For hardworking Americans, November fifth will be our new Liberation Day, but for the liars and cheaters and fraudsters and censors and imposters who have commandeered our government, it will be their judgment day. Their judgment day.
ในระหว่างการหาเสียง ทรัมป์ได้สัญญานโยบายที่เกี่ยวข้องกับคริปโตหลายประการ เช่น การไล่ประธาน เอส อี ซี คนปัจจุบันในวันแรกที่เขาเข้ารับตำแหน่ง การจัดตั้งสำรองบิตคอยน์ในระดับชาติ การตั้งคณะกรรมการปฏิรูปกฎระเบียบคริปโต การสนับสนุนการพัฒนาการขุดบิตคอยน์ในสหรัฐ การทำให้สหรัฐเป็นศูนย์กลางคริปโตโลก การยกเลิกภาษีกำไรจากการขายบิตคอยน์ และการรับประกันว่าสหรัฐจะไม่ออก เอส บี ดี ซี หรือสกุลเงินดิจิทัลของ หรือสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลาง ขณะนี้สัญญาหลายข้อได้เริ่มรับการเติมเต็มแล้ว ประธาน เอส อี ซี แกรี่ เกนสเลอร์ ได้ประกาศแล้วว่าเขาจะลาออกในวันแรกที่ทรัมป์เข้ารับตำแหน่ง หัวหน้าคณะกรรมการที่ปรึกษาคริปโตของประธานาธิบดีได้รับการแต่งตั้งแล้ว แม้ว่าเขาจะเป็นนักกีฬา แต่เขามีแนวโน้มที่จะเข้าใจอุตสาหกรรมคริปโตได้ดีกว่าผู้เชี่ยวชาญทางการเงินทั่วไป เนื่องจากเขาเป็นสมาชิกของเจเนอเรชันหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นอกจากนี้ โครงการ ซี บี ดี ซี ของสหรัฐได้ถูกระงับ และต้นทุนการขุดในประเทศในขณะนี้อยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำ
ในขณะที่สหรัฐมีท่าทีด้านนโยบายที่เอื้ออำนวยและการชำระเงินด้วยคริปโตส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับ stablecoin ที่รองรับโดยดอลลาร์สหรัฐตราบใดที่สหรัฐยังคงรักษาความเสถียรโดยไม่มีการหยุดชะงักก็จะกลายเป็นศูนย์กลางคริปโตของโลกโดยธรรมชาติซึ่งทรัมป์ครับยังมีการเคลื่อนไหวสำคัญอีกสองข้อที่ต้องทำ หนึ่ง คือการจัดตั้งสำรองกลยุทธ์บิตคอยน์และหนึ่งคือการยกเลิกภาษีกำไรจากการขายบิตคอยน์การสำรองกลยุทธ์บิตคอยน์กำลังดำเนินการอยู่ครับแต่ต้องได้รับการสนับสนุนร่วมจากประธานาธิบดีและสภาคองเกรสซึ่งเมื่อเร็วๆนี้ครับประธานธนาคารกลางอย่างเจอโรมพาวเวลได้คัดค้านการถือบิตคอยน์ไว้เป็นทุนสำรองซึ่งอาจเป็นวิธีในการทิ้งโอกาสเข้าสู่ตลาดนี่คือหนึ่งในสัญญาณการหาเสียงที่มีการคาดหวังมากที่สุดของทรัมป์ครับและเขาน่าจะไม่ทำให้ผิดหวังส่วนการยกเลิกภาษีกำไรจากการขายบิตคอยน์หากได้รับการดำเนินการมันจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับนักลงทุนในสหรัฐโดยเฉพาะนักเทรดระยะสั้นเพราะภาษีกำไรจากการขาย สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ขัดขวางหลายคนไปแล้วเช่นเดียวกันกับตอนที่ทรัมป์ลดอัตราภาษีของบริษัทจาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเขาขึ้นดำรงตำแหน่งซึ่งทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐมีตลาดกระทิงที่เข้มแข็งอยู่หลายปีการปฏิรูปภาษีบิตคอยน์อาจจะมีผลเช่นเดียวกัน ในปลายเดือนมีนาคมปีนี้คดีที่ถูกเรียกว่าการฉ้อโกงทางการเงินที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาได้มีการสรุปผลแล้วอดีตผู้มีอำนาจในวงการคริปโตอย่างแซมแบงก์แมนฟรีสหรือ SBF ถูกตัดสินจำคุก ยี่สิบห้า ปีและต้องจ่ายค่าปรับจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ซึ่งคดีนี้เริ่มมีการพิจารณาคดีในเดือนตุลาคมปีที่แล้วจะมีคำตัดสินสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ แม้ว่าเขาจะถูกตัดสินลงโทษในข้อหา เจ็ด ข้อหาหนักการฉ้อโกงและการฟอกเงินและอาจจะต้องรับโทษสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสิบ ปีแต่การตัดสินในท้ายที่สุดครับกลับเป็นการจำคุกเพียงแค่ ยี่สิบห้า ปีซึ่งน้อยกว่าที่คาดการไว้มากหลังจากที่ SBF ถูกจำคุกมูลค่าของ เอฟ ที ที หรือโทเค็นที่เชื่อมโยงกับการแลกเปลี่ยนของเขาได้ตกลงอย่างรุนแรงครับแต่ล่าสุดก็เริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัวโดยยังมีโอกาสที่ SBF อาจจะได้รับการปล่อยตัวในอนาคต
Hi, my name is Sam.
เมื่อเร็วๆนี้ ซี อี โอ ของ Tesla อีลอน มัสก์ ได้บอกเป็นนัยบนแพลตฟอร์ม X ว่าการบริหารงานของไบเดนอาจอภัยโทษให้กับแซม แบงก์แมนฟรีด หรือ SBF ผู้ก่อตั้งการแลกเปลี่ยนสกุลเงินคริปโตที่ล้มละลาย เขากล่าวว่าเขาตกใจมาก หากไบเดนจะไม่อภัยโทษให้กับ SBF ในขณะเดียวกัน ข้อมูลจากตลาดพยากรณ์แบบกระจายตัวหรือ Polymarket ได้แสดงให้เห็นว่าตลาดมีโอกาสประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่ไบเดนจะมอบการอภัยโทษ การลดโทษ หรือการรอลงอาญาให้กับ SBF ก่อนที่ประธานาธิบดีคนใหม่จะเข้ารับตำแหน่งในปีหน้า หลังจากข่าวนี้ราคาของ เอฟ ที ที ได้พุ่งขึ้นชั่วขณะกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แม้ว่าจะได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่า เอฟ ที เอ็กซ์ จะไม่เริ่มกิจการใหม่อีกครั้ง แต่การเคลื่อนไหวของ เอฟ ที ที กลับมีลักษณะคล้ายกับเหรียญมีมมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่มีการพัฒนาเกี่ยวกับ เอฟ ที เอ็กซ์ หรือ SBF ราคาจะมีการผันผวนอย่างมาก นักลงทุนควรระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง ซึ่งถ้าเรามองย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบสอง SBF และ เอฟ ที เอ็กซ์ เคยอยู่ในช่วงพีคของความโดดเด่นในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบ ระหว่างการเลือกตั้งของสหรัฐได้มีการเปิดเผยว่า SBF ได้บริจาคเงินกว่า ห้าจุดสอง ล้านดอลลาร์ให้กับแคมเปญของโจไบเดน ทำให้เขากลายเป็นผู้บริจาคที่ใหญ่เป็นอันดับสองของพรรคเดโมแครต รองจากไมค์บลูมเบิร์กผู้มีอิทธิพลรายใหญ่ การบริหารของไบเดนได้ส่งเสริมการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมทางอาญาอย่างแข็งขันในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และในปีนี้ไบเดนได้ลงนามในคำสั่งของประธานาธิบดี เพื่อให้อภัยโทษแก่บุคคลที่ตัดสินจำคุกในคดียาเสพติดที่ไม่รุนแรง แล้วไบเดนจะอภัยโทษให้กับ SBF หรือไม่ แล้วคุณอยากจะเห็น SBF กลับมาสู่ความสนใจของสาธารณชนอีกครั้งหรือไม่ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกรมสรรพากรของสหรัฐหรือ ไอ อาร์ เอส ได้พบกับนักลงทุนคริปโตที่ท้าทายพวกเขา เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ไอ อาร์ เอส ได้ออกคำวินิจฉัยรายได้ปี สองพันยี่สิบสามถึงสิบสี่ ซึ่งระบุอย่างชัดเจนว่ารางวัลจากการ staking คริปโตจะต้องรายงานเป็นรายได้ตามมูลค่าตลาดที่เป็นธรรมในขณะที่ได้รับ แต่อย่างไรก็ตามครับไม่ใช่ทุกคนจะเห็นด้วย นักลงทุนคริปโตอย่างโจชัวและจาเรตคู่รักจากรัฐเทนเนสซีได้ยื่นฟ้องในศาลแขวงสหรัฐเขตกลางของเทนเนสซี โดยอ้างว่ารางวัลจากการ staking ควรถือเป็นทรัพย์สินใหม่และควรเสียภาษีเฉพาะเมื่อขายเท่านั้น ซึ่งคดีนี้ครับอาจสร้างบรรทัดฐานสำคัญในการจัดเก็บภาษีจากการ staking สินทรัพย์ดิจิทัลในสหรัฐ
ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นักลงทุนคริปโตโจชัวและจาเรตได้มีปัญหาทางภาษีอย่างยืดเยื้อกับ ไอ อาร์ เอส โดยเกี่ยวข้องกับโทเค็น Tezos จำนวน แปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก โทเค็นของพวกเขา โดยโต้แย้งว่าโทเค็นเหล่านี้เป็นรางวัลจากการ staking ในปี สองพันสิบเก้า และไม่ควรเสียภาษีตามมูลค่าตลาด ในขณะนั้น ไอ อาร์ เอส เคยพยายามเจรจา โดยเสนอเงินคืน สี่พัน ดอลลาร์ แต่ทั้งคู่ปฏิเสธข้อเสนอนี้ จนถึงเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ พวกเขาได้ยื่นฟ้องคดีครั้งที่สอง โดยเรียกร้องภาษีจำนวน หนึ่งหมื่น สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์ โดยที่พวกเขาจ่ายไปสำหรับโทเค็น เอ็กซ์ ที ซี จำนวน หนึ่งหมื่นสามพัน โทเค็นที่ได้รับในปี สองพันยี่สิบ และเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายภาษีของ ไอ อาร์ เอส อย่างถาวร แต่อย่างไรก็ตาม ไอ อาร์ เอส ยังคงยืนยันในจุดยืนของตน โดยยกฟ้องคดี และยืนยันว่ารางวัลจากการสเตกิ้งต้องเสียภาษีเป็นรายได้เมื่อได้รับเงินส่วนนั้นคืน
Going to tax court is expensive, even for the I R S. In this case, issuing a refund to the Jarretts was significantly less expensive than defending the case in court. Now let's be clear. Because the I R S's offer to refund the Jarretts does not set precedent, that means that staking rewards are still treated as taxable when received.
การโต้แย้งในเรื่องภาษีเกี่ยวกับโทเค็นนี้ยังไม่จบลงครับ สำนักงานสรรพากรสหรัฐหรือ ไอ อาร์ เอส ได้ยืนยันว่ารางวัลจากการ staking ไม่ถือเป็นทรัพย์สินใหม่ และคัดค้านความคิดเห็นที่ว่าควรเลื่อนการจัดเก็บภาษีจนกว่าจะมีการขายหรือแลกเปลี่ยนรางวัลเหล่านั้น คู่สามีภรรยาคู่นี้ครับยังคงต่อต้าน แต่จนถึงตอนนี้ครับยังไม่ประสบผลสำเร็จ แต่ความมุ่งมั่นของพวกเขานั้นก็ควรได้รับการยกย่อง สำหรับความเห็นในวงการนั้นมีแบ่งออกเป็นสองฝ่าย บางคนในวงการครับและนักลงทุนกังวลกันว่าท่าทีที่แข็งกร้าวของ ไอ อาร์ เอส อาจจะทำให้เกิดความผันผวนในตลาดมากขึ้น และขัดขวางนวัตกรรม ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญบางท่านครับเห็นว่าท่าทีที่มั่นคงนี้จะช่วยทำให้การกำกับดูแลภาษีมีความชัดเจนมากขึ้น และผลักดันการพัฒนาระยะยาวของตลาด แล้วคุณล่ะฮะ คิดยังไงกับข้อโต้แย้งนี้ ยังไงคอมเมนต์มาบอกกันไว้ที่ด้านล่างได้เลย Stablecoin ซึ่งเป็นสะพานเชื่อมระหว่างการเงินแบบดั้งเดิมและโลกบล็อกเชนกำลังขยายอิทธิพลไปทั่วโลกครับ โดยความเร็วที่น่าทึ่ง โดยความเสถียรของราคา มันได้ดึงดูดความสนใจอย่างกว้างขวางในด้านการชำระเงิน การโอนเงิน และการเงินแบบกระจายศูนย์ แต่อย่างไรก็ตามครับ การขาดการกำกับดูแลในพื้นที่ทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงในระบบการคุ้มครองผู้บริโภค ซึ่งสร้างความต้องการอย่างเร่งด่วนสำหรับแนวทางนโยบายในความพยายามที่จะหาสมดุลครับระหว่างการเติบโตของเศรษฐกิจเว็บทรีและความมั่นคงทางการเงิน การพยายามทางกฎหมายกำลังเกิดขึ้นทั่วโลกครับ เมื่อวันที่ หก ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ฮ่องกงได้มีการเปิดตัวร่างกฎหมาย Stablecoin อย่างเป็นทางการ ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญครับในการพัฒนาอุตสาหกรรมสินทรัพย์ดิจิทัล แต่การร่างกฎหมายนี้จะสามารถบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้จริงหรือไม่
ร่างกฎหมายที่เพิ่งถูกนำเสนอไปยังสภานิติบัญญัติในฮ่องกงระบุว่า ผู้ที่ออกเหรียญ Stablecoin ต้องมีเงินจดทะเบียนขั้นต่ำกว่า ยี่สิบห้า ล้านเหรียญฮ่องกง และจัดตั้งพอร์ตการลงทุนสำรองที่เป็นอิสระ ซึ่งต้องตรงกับมูลค่าตลาด โดยสำรองนั้นจะต้องประกอบไปด้วยการลงทุนที่มีคุณภาพสูง สภาพคล่องสูง และความเสี่ยงต่ำ นอกจากนี้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องต้องได้รับการเปิดเผยอย่างโปร่งใสต่อสาธารณะ ผู้ใช้จะได้รับสิทธิในการแลกเปลี่ยนโดยไม่มีเงื่อนไข และสถาบันที่ได้รับอนุญาตต้องดำเนินการคำร้องขอแลกเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว และคิดค่าธรรมเนียมที่เหมาะสม เพื่อสร้างความเชื่อมั่นจากผู้ใช้ในการต่อต้านการฟอกเงิน และการจัดการเงินทุนสำหรับการก่อการร้าย สถาบันต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด และดำเนินการตามมาตรการที่มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ สถาบันต้องเผยแพร่เอกสาร White Paper ที่เปิดเผยการจัดการการปฏิบัติการ และประเมินความเสี่ยง และกลไกการร้องเรียนอย่างเต็มที่ เพื่อเพิ่มความโปร่งใส และสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้
Back to the point about retail participation, our regulator will issue a consultation document, basically trying to engage the market in terms of how we can get the retail access to this new regulatory regime.
ร่างกฎหมายของ Stablecoin ทำหน้าที่เหมือนผู้พิทักษ์ทางการเงินที่มั่นคง โดยการตั้งข้อกำหนดการออกใบอนุญาตที่เข้มงวดสำหรับ Stablecoin ที่ได้รับการสนับสนุนจากเงินดอลลาร์ ร่างกฎหมายนี้ครับอาจกลายเป็นมาตรฐานระดับโลก หรือในทางกลับกันก็อาจจะก่อให้เกิดการอพยพของสตาร์ทอัพไปยังประเทศที่มีกฎระเบียบผ่อนคลายกว่า เช่นสวิตเซอร์แลนด์หรือดูไบ ซึ่งบางบริษัทก็ได้ย้ายไปแล้วครับ ปัญหานี้มีผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อทั้งฮ่องกงและก็ตลาด Stablecoin ทั่วโลกหากฮ่องกงสามารถหาสมดุลในการกำกับดูแลได้อย่างถูกต้อง อาจไม่เพียงแต่ตั้งตัวเป็นตัวอย่างของนวัตกรรมและความมั่นคง แต่ยังสามารถผลักดันตลาดทั่วโลกครับให้ไปสู่มาตรฐานที่สูงมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามครับหากการจัดการไม่ดีอาจกลายเป็นเรื่องเตือนใจที่ทำให้เกิดการหวาดกลัวนวัตกรรมได้ กุญแจสำคัญครับอยู่ที่ว่าฮ่องกงจะสามารถรักษาความยืดหยุ่นในขณะที่เสริมสร้างความร่วมมือกับชุมชนระหว่างประเทศได้หรือไม่สายตาของคนทั่วโลกครับจับจ้องไปที่ฮ่องกงและนี่ถือเป็นโอกาสที่หาได้ยากมากๆครับ
Balance dot Fun โปรโตคอล เว็บ ทรี ที่ได้รับการสนับสนุนจาก เอ สิบหก ซี ได้เปิดตัวการขาย Keynote อย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ตามการประกาศอย่างเป็นทางการ รางวัลสำหรับกลุ่มผู้ซื้อโน้ตชุดแรกจะถูกปลดล็อกในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ตามข้อมูลจาก Farsight Investor Bitcoin Spot อี ที เอฟ ของสหรัฐ พบการไหลออกสุทธิ สองร้อยยี่สิบหกจุดสี่สอง ล้านดอลลาร์ เมื่อวานนี้ ซึ่งเป็นการไหลออกสุทธิ สาม วันติดต่อกัน สิงคโปร์ได้ออกใบอนุญาตคริปโต สิบสาม ใบในปี สองพันยี่สิบสี่ ให้กับผู้ประกอบการคริปโตหลายราย รวมถึงการแลกเปลี่ยนหลักอย่าง โอ เค เอ็กซ์ และ Upbit รวมถึงบริษัทคริปโตต่างๆ เช่น Anchorage BitGo และ จี เอส อาร์ ข้อมูลแสดงให้เห็นว่าจำนวนบัญชีทั้งหมดบนเครือข่าย Tron ได้เกิน สองร้อยแปดสิบ ล้านบัญชีไปแล้ว ซึ่งตัวเลขนี้แสดงให้เห็นถึงจำนวนบัญชีที่เปิดใช้งานทั้งหมดบนเครือข่าย Tron เมื่อเร็วๆนี้ บริษัทปัญญาประดิษฐ์ เอ็กซ์ เอ ไอ ของอีลอน มัสก์ ประกาศการเสร็จสิ้นการระดมทุน ซีรีส์ ซี มูลค่า หกพัน ล้านดอลลาร์ ซึ่งการระดมทุนรอบนี้ได้รับการสนับสนุนจากนักลงทุนหลายราย เช่น เอ สิบหก ซี BlackRock และ Fidelity
เอาเลยครับ และนี่คือเนื้อหาหลักของรายการในวันนี้ ช่องของเราครับมุ่งเน้นไปที่การรวบรวมข่าวสารที่มีคุณค่าในวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองขุด มีทั้งข่าวสารและรายงานเชิงลึก หากคุณคิดว่าช่องของเรามีคุณค่า อย่าลืมกดแชร์และกดติดตาม เพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกของเรา และรับเคล็ดลับความมั่งคั่ง ได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ มาเพิ่มความมั่งคั่งในตลาดกระทิงให้กับสินทรัพย์ของเรา แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ